สวัสดีค่ะน็อตรังสิมันนะคะ พบกันในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นแม่น้ำน้อย หนึ่งในแม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านในเกาะพรามแห่งนี้นะคะ และทางเราก็เคยพาคุณผู้ชมมาแล้วถึงสองสัปดาห์ จนกระทั่งมาถึงที่นี่ค่ะ
See that you were around, and the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time periods, from through the time of every region and every culture and every myth that'll be told until the future.
และ ครั้งหนึ่งเราเคยพาคุณผู้ชมมา
But the buildings still remain for us to see and know, from Talti to Petali
ที่วัดหน้าต่างนอก นะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
to
วันนี้พามาที่วัดพี่วัดน้องนะคะ จะเป็นวัดอะไร เดี๋ยวไปชมโฟกัสกรุงเก่าก่อนแล้วมาเจอเจอกับสองสาวค่ะ
มีการดำเนินการสร้างหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อืม
และในตอนนี้นะคะก็สำเร็จเต็มองค์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ฟ้าคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ส่วนวัดหน้าต่างในนี้ก็ มีพระน้องชาย
สวัสดีครับ พญาแสนหลวงเกรงว่าทัพฮ่อหรือทัพแมนจูจะยกมาตีเชียงใหม่โดยเห็นว่าเชียงใหม่เป็นเมืองประเทศราชของกรุงอังวะนะครับจึงได้ส่งแสนสุรินทรไมตรีไปขอทัพกรุงศรีอยุธยามาช่วยอารักขาโดยขอเป็นข้าในกรอบขันธสีมา โดยอ้างการเสี่ยงทายของพระพุทธสีหิงค์ครับ
พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่าเกี่ยวกับเนื้อความในพระราชสารของพญาแสนหลวงว่าพญาแสนหลวงและชาวเมืองเชียงใหม่ทั้งปวงเกรงพวกฮ่อจะยกมาล้อมเชียงใหม่จึงเสี่ยงทายในพระอารามพระพุทธสีหิงค์ซึ่งอยู่ณเมืองเชียงใหม่ว่าถ้าประเทศใดจะเป็นที่พึ่งพำนักได้ไซขอพระพุทธเจ้าสำแดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าพระพุทธสีหิงค์นั้นบ่ายพระพักมายังกรุงเทพพระมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยาพญาแสนหลวงขุนแสนหลวงแสนหมื่นทั้งปวงมีความยินดีนักจะขอเอาพระเดชเดชานุภาพพระบาทบรมพิตรพระเจ้าช้างเผือกเป็นที่พึ่งพำนักพระราชทานข้าหลวงและช้างม้าไพร่พลศัพท์ด้วยเครื่องสรรพยุทธไปช่วยป้องกันเมืองเชียงใหม่ให้พ้นภัยอันตรายจะได้เป็นข้าขันธสีมามณฑลณกรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยาค่ะ
ตามพงศาวดารที่พญาแสนหลวงเรียกขานสมเด็จพระนารายณ์ว่าพระเจ้าช้างเผือกนะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่นานสมเด็จพระนารายณ์ทรงได้นางช้างเผือกหรือว่าช้างเผือกตัวเมียมาจากนครสวรรค์ พระองค์จึงทรงเรียกขานสมเด็จพระนารายณ์ว่าพระเจ้าช้างเผือกครับ ส่วนทางคณะราชทูตนะครับเมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วพญาจักรีเมื่อทราบเรื่องก็เร่งนำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระนารายณ์ในทันทีครับสมเด็จพระนารายณ์เมื่อทรงทราบเรื่องก็สมนัตพระทัยมากด้วยเห็นว่าจะได้เมืองเชียงใหม่กลับมาเป็นประเทศราชของกรุงศรีอยุธยาดุจเดิมครับ
ครั้งนั้นสมเด็จพระนารายณ์จึงตรัสสั่งให้แต่งกองทัพให้พระยารามเดโชถือพลหนึ่งพันเป็นกองหน้าพระยาศรีหราชเดโชชัยถือพลสี่พันเป็นกองหลวงและเกณฑ์กองมอญเข้าสมทบให้สมิงพระราชคุมกองหนึ่งสมิงพระตบะคุมกองหนึ่งยกล่วงหน้าไปจากกรุงศรีอยุธยาในเดือนสิบสองปีชวดค่ะโดยให้แสนสุรินทรไมตรีเป็นผู้นำกองทัพขึ้นไปครั้นวันอาทิตย์แรมสามค่ำเดือนอ้ายก็เสด็จด้วยเรือพระที่นั่งสมัทชัยไปโดยทางชลมารคประทับรอฟังข่าวอยู่ที่เมืองพิษณุโลกค่ะ ระหว่างนั้นก็ทรงถวายสักการะพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีแล้วก็ถวายพุทธสมโภชด้วยการมหรสพถึงสามวันค่ะขณะเดียวกันกองทัพแมนจูที่ล้อมกรุงอังวะอยู่นั้นก็เลิกทัพกลับไปว่าขาดเสบียงอาหารฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่พญาแสนหลวงเมื่อทรงทราบข่าวก็ทรงเกรงว่าหากพระเจ้ากรุงอังวะทรงทราบเรื่องการขออารักขาจากทัพกรุงศรีอยุธยาก็จะส่งทัพมาตีเชียงใหม่คงจะเป็นทำนองว่าทรงทราบกำลังไพร่พลของทัพพระยาศรีหราชเดโชชัยและพระยารามเดโชว่ามีจำนวนไม่มากเมื่อเทียบกับทัพที่พระเจ้ากรุงอังวะจะส่งมาจึงมีพระราชสารลับให้แสนสุรินทรไมตรีหนีจากทัพกรุงศรีอยุธยาค่ะพระยาศรีหราชเดโชชัยเมื่อยกกองทัพขึ้นไปทางเมืองกำแพงเพชรยังไม่ทันถึงเมืองเถินเห็นคณะทูตเชียงใหม่หนีทัพจึงหยุดกองทัพอยู่แล้วนำความมากราบทูลสมเด็จพระนารายณ์ที่ประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกเมื่อสมเด็จพระนารายณ์ทรงทราบความดังนั้นก็ทรงขัดเคืองจึงดำรัสสั่งให้เจ้าพระยากลาโหมถืออาญาสิทธิ์คุมกองทัพยกหนุนขึ้นไปอีกห้ากองรวมจำนวนไพร่พลหนึ่งหมื่นแทนที่จะไปอารักขาเชียงใหม่แต่กลับให้เป็นกองทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่เสียเลยค่ะ
กรุงศรีอยุธยาแทนที่จะนำทัพขึ้นไปอารักขาเชียงใหม่แต่กลับต้องเปลี่ยนเป็นนำทัพขึ้นไปตีเชียงใหม่แทนด้วยไพร่พลเพียงหนึ่งหมื่นคนเท่านั้นกรุงศรีอยุธยาจะสามารถตีเชียงใหม่ได้หรือไม่ติดตามโฟกัสกรุงเก่าในครั้งหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และในช่วง Extreme Focus วันนี้นะคะ
Extreme Focus
ย้อนไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ ที่พี่จิวนะคะ เคยพามาที่วัดหน้าต่างนอกค่ะ และในครั้งนั้นนะคะ หลวงพ่อแม้นท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ท่านได้บอกไว้ว่าจะมีการดำเนินการสร้างหลวงพ่อจงองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
อืม
และในตอนนี้นะคะก็สำเร็จเต็มองค์เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ฟ้าคุณผู้ชมคะเหลือเพียงแค่ส่วนฐานนะคะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ที่เขาจะสร้างเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อจงไว้ด้านในมณฑปด้านหลังเรานี่เองค่ะ สำหรับสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาในวันนี้นะคะ เป็นที่ที่หลวงพ่อจงท่านอุปสมบทค่ะ นั่นก็คือวัดหน้าต่างในค่ะ วัดพี่วัดน้องกับวัดหน้าต่างนอกนะคะ โดยที่มาของชื่อทั้งสองวัดนี้เนี่ยมีอยู่สองนัยยะด้วยกันค่ะ
นัยยะแรกนะคะก็คือวัดหน้าต่างนอกและวัดหน้าต่างในเนี่ยหมายถึงอายตนะภายในตัวเราและภายนอกตัวเราค่ะเป็นสิ่งซื่อสำหรับติดต่อนะคะกับภายในตัวเราและภายนอกตัวเราค่ะเช่นตาเห็นก็เกิดเป็นรูปค่ะหูได้ยินก็เกิดเป็นเสียงหรือจมูกเนี่ยได้ดมก็เกิดเป็นกลิ่นเป็นต้นค่ะ
อืม ส่วนนัยยะที่สองนะคะก็คือเมื่อครั้งที่ข้าศึกยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ค่ะ โดยตั้งทัพอยู่บริเวณใกล้กับสะพานศรีกุกนะคะ ทางฝั่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ จึงส่งกองทหารสอดแนมไปสังเกตความเคลื่อนไหวของข้าศึกค่ะ โดยสังเกตจากสัญลักษณ์การเปิดหน้าต่างนะคะ ว่าข้าศึกเนี่ยอยู่ฝั่งไหน ฝั่งในหรือว่าฝั่งนอก จะอยู่ฝั่งแม่น้ำน้อยหรือว่าฝั่งทุ่งค่ะ
Please, I wanna go, I wanna see, I wanna hear your whole story, to experience with my own two feet. So it can sink into
วัดหน้าต่าง ในก็เป็นวัดตั้งแต่สมัยตอนกลางของอยุธยา หรือว่าอยุธยาตอนกลาง ก็ตั้งแต่สมัยที่ อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองก็สร้างวัด วาอารามมากมาย หน้าต่างในก็เป็นวัดหนึ่งที่ สร้างในยุคนั้นๆ
โดยวัดหน้าต่างนอกและวัดหน้าต่างในนะคะตั้งแต่อดีตมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องกันค่ะ
ค่ะ
โดยหลวงพ่อจงนะคะได้มาบวชที่วัดหน้าต่างในค่ะแล้วก็ไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหน้าต่างนอกค่ะ
ส่วนวัดหน้าต่างในนี้ก็ มีพระน้องชาย ซึ่งเป็นน้องชายร่วมสายโลหิตแท้ๆของหลวงพ่อจงก็คือหลวงพ่อนิล ธรรมโชโต ซึ่งเป็นน้องชายร่วมสายโลหิตเลย อุปสมบท อยู่ที่วัดหน้าต่างนอก ชาวบ้านก็เลยอาราธนาท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างใน
ส่วนหลวงพ่อนิลน้องชายของหลวงพ่อจงค่ะ ท่านได้มาบวชตอนที่หลวงพ่อจงเป็นเจ้าอาวาสวัดแล้ว ท่านจึงได้บวชที่วัดหน้าต่างนอก แล้วก็ไปจำพรรษาที่วัดหน้าต่างในค่ะ จนได้เป็นเจ้าอาวาสวัดในที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมคะวัดหน้าต่างในนะคะเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวน่าติดตามมากมายเลยค่ะและเขาก็ยังว่ากันว่านะคะหลวงพ่อนิลนะคะมีความเป็นช่างมากเลยค่ะน้องดาวท่านมีวิธีทางช่างมากมายเลยนะคะท่านเลยจัดระเบียบวัดเนี่ยไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะและยังถูกต้องตรงตามหลักพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็รักษาปฏิปทาเดิมของวัดไว้ อัตลักษณ์ของวัดหน้าต่างในก็จะไม่มีเกี่ยวกับพุทธาภิเษกไม่มีเกี่ยวกับ ทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมากมาย วัดหน้าต่างในก็จะเป็นวัดที่มีอัตลักษณ์มาตั้งแต่โบราณ คือเป็นวัดที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา วันศุกร์ทีนึงก็ญาติโยมมารวมกันประมาณเป็นร้อยคน
โดยหลวงพ่อนิลท่านจัดระเบียบไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะพี่ฟ้า ถ้าเป็นด้านหน้าวัดนะคะ ก็จะเป็นเขตพุทธาวาสค่ะ ตรงกลางก็เป็นเขตธรรมาวาสและส่วนท้ายของวัดก็เป็นเขตสังฆาวาสค่ะ พูดขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็พาคุณผู้ชมไปเห็นบรรยากาศวัดหน้าต่างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
จะเห็นว่าศาลาการประเรียนก็ดีกุฏิสงฆ์ก็ดีหรือว่า เสนาสนะต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาจากหลวงพ่อนิลที่ท่านได้ทำเองบ้าง แล้วก็ชาวบ้านร่วมศรัทธากันได้ทำไว้บ้าง สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของท่านคือหลวงพ่อนิลท่านเป็นคนที่เจ้าระเบียบ นะในวัดหน้าต่างในนี่จะเป็นสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของวัดคือมีระเบียบมีวินัยเสนาสนะต้องสะอาดสะอ้านตามแบบฉบับของวัดในพระพุทธศาสนา
คุณผู้ชมคะบริเวณนี้นะคะในสมัยโบราณเป็นป่าช้าหมดเลยค่ะแต่ว่าภายหลังจากที่มีการบูรณะวัดแล้วนะคะก็ได้มีการรวบรวมเท่ากระดูกของผู้ที่เสียชีวิตจากการล้างป่าช้าค่ะมาปั้นรวมเป็นก้อนนะคะแล้วก็มาสร้างขึ้นมาเป็นตายายค่ะก็คือเหมือนทำนองว่าให้เป็นเจ้าที่เจ้าทางสำหรับวัดที่เราเห็นนี่เอง
อ่า อารักขาพื้นที่บริเวณนี้อะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
Tolopati, Cantoli,
หลวงปู่ทิมวัดพระขาวหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงพ่อจงท่านได้มาสร้างพระอุโบสถหลังนี้ไว้ค่ะและเรื่องราวของที่วันนี้ก็ยังมีอีกมากมายนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับโอกาสดีเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกับพระอาจารย์ที่มีความใกล้ชิดกับหลวงตายวงอดีตเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างในค่ะซึ่งหลวงตายวงนะคะท่านทันได้บวชกับหลวงพ่อจงด้วยค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะและเชื่อว่ามีอีกหลายเรื่องที่บางท่านเนี่ยยังไม่เคยทราบมาก่อนด้วยนะคะบอกเลยว่าวันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะคุณผู้
Lavo, Lana.
พลาดไม่ได้เลยใช่ค่ะ
ชม
เจดีย์ที่รายล้อมบริเวณนี้นะคะท่านผู้ชมแต่เดิมค่ะมีสีดำหมดเลยค่ะดูเก่าแก่คนในสมัยนั้นค่ะที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นเจดีย์สำหรับบรรจุอัฐิของคนทั่วๆไป
ค่ะ
แต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะน้องดาวได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ค่ะได้มีการกระเทาะสีทาสีใหม่แล้วก็มีการปิดทองทำให้ดูใหม่แล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นนี้ละค่ะ
เหลืองทองอารามรอบตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะดูสวยงามกว่าเดิมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม ดูเผินๆแล้วหมู่เจดีย์ลายเหล่านี้นะคะก็คล้ายกับที่บรรจุอัฐิเหมือนอย่างวัดทั่วๆไปเหมือนที่พี่ฟ้าบอกเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เจดีย์บรรจุอัฐินะคะเพราะหลังจากที่มีการบูรณะเจดีย์ค่ะก็มีการค้นพบพระยอดธงทั้งเนื้อทองคำแท้เนื้อชินเนื้อสำริดและอีกมากมายเลยค่ะพบเป็นจำนวนมากนะคะทางวัดเนี่ยจึงได้นำออกมาให้ผู้คนได้เช่าบูชากันค่ะทำให้มีปัจจัยมาบูรณะซ่อมแซมวัดค่ะและก็เชื่อว่าเจดีย์เหล่านี้นะคะก็น่าจะเป็นเจดีย์เก่าแก่ตั้งแต่
ค่ะ
Golden Land.
ยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะ
Yeah, yeah, yeah.
Go back in time, back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old.
อย่างที่ บอกนะคะท่านผู้ชมว่าหลวงพ่อนิลนะ คะสามารถจัดระเบียบวัดไว้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
When you get to see it.
บริเวณทางด้านขวามือที่เราเดินกันมานะคะ เป็นเขตพุทธาวาสค่ะ บริเวณนั้นนะคะ ก็จะมีพระอุโบสถ มีพระวิหารที่เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปกันค่ะ วิหารนี้นะคะ หลวงพ่อจงกับหลวงพ่อนิลน่ะท่านร่วมกันสร้างไว้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภายในวิหารกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
Talopati, Cantali,
สุวรรณภูมิ
Lavo, Lana,
สุวรรณภูมิ
Siam, Yodia.
ก่อนจะเข้าไปด้านในวิหารนะคะพี่
สุวรรณ
ฟ้าเราก็มา
Golden Land, Golden Land.
ค่ะ
เห็นตรงนี้ก่อนค่ะ
Yeah,
ซึ่งบริเวณที่เรายืนอยู่นี้นะคะ
yeah, yeah.
ถือว่าเป็นตรง กลางของวัดค่ะ
Go back in time,
เรียกว่าเป็นเขตธรรมาวาสค่ะ
back together.
เลยไปด้านท้ายตรงนู้นนะคะ ถึงจะเป็นเขตสังฆาวาสที่อยู่ของพระสงฆ์ค่ะ และเขตธรรมาวาสของวัดหน้าต่างในนะคะ ก็จะมีศาลาการประเรียนอยู่ค่ะ ด้านหน้าศาลาการประเรียนเนี่ยเขามีศิลาฤกษ์บอกอยู่นะคะว่าสร้างอาทิตย์ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อุ๊ย น้องดาวปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นี่ถ้านับไปถึงปีหน้าใช่ไหมคะ
ครบหนึ่งร้อยปีพอดีค่ะคุณผู้ชม
ก็ครบหนึ่งร้อยปีพอดีเลยค่ะ
แล้วก็มีบอกว่าหลวงพ่อจง พระอธิการนินค่ะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในวิหารกันต่อเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
Back in time, long, long ago.
ไปเลยค่ะน้อง ดาว
So long.
ให้เธอหวนคืนมา ได้ไหม ภาพที่ย้อนไปในอดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดัง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อจงพุทธสโรหลวงพ่อนินธรรมโชโตก็ได้รวบรวมกำลังชาวบ้าน รวบรวมกำลังศรัทธามาสร้าง วิหารหลังนี้ซึ่งเดิมก็เป็นอุโบสถ ต่อจากอุโบสถหลังเก่า และพระพุทธรูปที่เห็นนี้องค์เป็นองค์พระประธานก็สร้างในสมัยหลวงพ่อจงท่านองค์ที่ใหญ่กว่าก็เพราะว่าทางวัดเนี่ยจ้างช่างมาปั้นองค์รับไว้ แต่เศียรที่เล็กกว่าเป็นเศียรสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งทางวัดทำเรื่องขอกรมศิลป์ในสมัยนั้นเอาเศียรมาแล้วก็มาประกอบองค์ที่วิหารพุทธจงศรีมหามุนีนี้
อ่ะมีด้านนี้ค่ะพี่ฟ้านี่
นี่ ค่ะน้องดาวมาเลยค่ะ บริเวณด้านนี้นะคะ คุณผู้ชมเป็นหีบเหล็กที่เขาว่ากันว่านะคะ ไว้บรรจุอัฐิของหลวงพ่อจงค่ะ
ค่ะ
เป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วนะคะ
นี่ไงเขามีบอกอยู่ค่ะพี่ฟ้าพศ
นี่ มีระบุไว้ค่ะว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยเก้าค่ะ ก็เป็นเวลาประมาณห้าสิบกว่าปีมาแล้วใช่ไหมคะน้องดาว
นี่ทางวัดเก็บรักษาไว้ตั้งนานนะคะ ตอนนี้ก็นำออกมาให้ญาติโยมที่มาที่วัดหน้าต่างในได้มาเห็นกันนะคะอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปกราบหลวงพ่อจงปางเจิมกันค่ะ
โอเค ไปกันเลยค่ะ
หลวงพ่อจงพุทธสโรเนี่ยเป็นชาวตำบลหน้าไม้ดั้งเดิม นะในช่วงชีวิตเยาว์วัยเนี่ยมี ร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะแล้วก็มีเนตาฝ้าฟางเวลามาวัดเนี่ยต้องให้ผู้ปกครองจูงมาแต่มีอุปนิสัยที่รักการทำบุญจนกระทั่งอายุได้สิบสองปีบริบูรณ์พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดหน้าต่างในมีพระอาจารย์โพ เป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาสามเณรให้ และสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ในเวลานั้นเมื่อหลวงพ่อในสมัยนั้นได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วในตาที่ฝ้าฟางก็หายเป็นปลิดทิ้งจนกระทั่งพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกพระเดชพระคุณอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
ภาพที่ย้อนไปใน อดีตของเธอ
Oh, that vision is fantastic.
ส่องสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่
Tradition, culture, civilization, legend.
เป็นดังรากลึกที่ยังลงไป
Civilization, legend that came from ages.
ให้กำเนิดเกิดเป็นเมืองสีทอ
Golden land,
ง
golden land.
สุวรรณภูมิ
มีภาพตอนที่หลวงพ่อจงเจิมศิษยานุศิษย์ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ และแน่นอนว่ามาถึงที่วัดนี้แล้วนะคะ น้องดาวก็ต้องไม่พลาดค่ะ ที่จะมาให้ท่านเจิมแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะจะได้รับสิริมงคลกลับบ้านกันไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์อัศจรรย์แล้วก็กล้องถ่ายรูปนะคะ สามารถบันทึกภาพการแสดงอภิญญาของหลวงพ่อจงเอาไว้ได้ค่ะ โดยที่หลวงพ่อจงนะคะ ท่านเสกน้ำมนต์ให้ไหลออกจากฝ่ามือแล้วก็ไหลลงขวดน้ำมนต์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้กราบทั้งสรีระสังขารจำลองรูปเหมือนของหลวงพ่อจง แล้วก็มีรูปของหลวงพ่อนิลด้วยค่ะ รวมถึงมีอัฐิของหลวงตายวงนะคะ ซึ่งท่านเพิ่งมรณภาพไปเมื่อปีก่อนนี้เองค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงปู่ยวงสุภัทโทนี่ก็จะเป็นพระที่พัฒนาวัด มีปฏิปทาสืบสายต่อจากพระเดชพระคุณหลวงปู่จงหลวงปู่ดินมาโดยตลอด ปฏิปทาท่านเมตตา นะใครมาในยุคที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ จากประวัติที่โยมได้ฟังหรือว่าคนอื่นได้เล่ากันมา และอาตมาก็ได้ประสบด้วยตัวเอง ท่านก็จะมีแต่ให้ ไม้เก่าๆที่มีอยู่ตั้งแต่เดิมก็มาขัดมากลึงมาเกลา นะมาใสแล้วก็ขึ้นประกอบเป็นศาลาแต่ละหลังแต่ละหลังฉะนั้นคุณค่าที่เกิดขึ้นของศาลาแต่ละหลังเกิดขึ้นจากคุณค่าทางจิตใจและกำลังแรงกำลังกายที่ทั้งพระและโยมได้ร่วมกันสิ่งปลูกสร้างในวัดต่างในที่สร้างแต่ละสิ่งอย่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดและเกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของญาติโยม ที่มาร่วมกันทำบุญในวัดหน้าต่างในนี้
คุณผู้ชมคะศาลาไม้ริมน้ำแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นด้วยปณิธานของหลวงปู่ค่ะ และผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ ก็มาช่วยร่วมกันสร้างค่ะ เพื่อสนองความตั้งใจสุดท้ายของหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพค่ะ
อาตมาภาพก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจงหลวงพ่อนิล และอดีตเจ้าวาดวัดหน้าต่างในทุกองค์ จงมาเป็น ศักดิ์ศรีเป็นบารมี ที่จะส่งเสริมเกื้อหนุนญาติโยมทั้งหลาย ให้อยู่ดีมีสุขและให้เจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยด้วยอายุวรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกท่านทุกคนณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เทอญขอเจริญพร
พื้นดินที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้นะคะพี่ฟ้าในอดีตเคยเป็นแม่น้ำมาก่อนค่ะแต่พอืกาลเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อ ม
ดินเนี่ยก็มีการทับถมกันค่ะ แผ่นดินก็ขยายขึ้น แม่น้ำก็เลยต้องขยับไกลออกไปด้านนู้นค่ะ และที่เห็นว่าเป็นลำน้ำตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นลำคลองทอดยาวไปถึงด้านในวัดถึงข้างในนู้นเลยค่ะ แล้วก็เป็นลำคลองเชื่อมต่อออกไปสู่แม่น้ำน้อยตรงด้านนู้นด้วยค่ะ และในอดีตเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าจะมีสะพานใหญ่ๆนะคะ
อืม
ทอดให้ข้ามสองฝั่งคลองได้ค่ะ และเวลาที่พระสงฆ์วัดหน้าต่างนอก วัดหน้าต่างในนะคะ จะต้องพายเรือออกไปบิณฑบาตค่ะ ก็จะต้องพายเรือตามลำคลองนี้ลอดใต้สะพานออกมา
อืมแล้วก็ลอดใต้สะพานไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำน้อย
แล้วก็ออกสู่แม่น้ำน้อยใช่ค่ะและเวลากลับมาก็ต้องตามลำคลองเหมือนเดิมนะคะ
อ่าค่ะ <chuckles> แล้วก็กลับเข้าไปด้านใน
ลอดใต้สะพานกลับไปแล้วก็เอาเรือไปจอดด้านในวัดค่ะ และยังจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มีป้ายชื่อวัดเก่าค่ะ วัดหน้าต่างนอก วัดหน้าต่างใน
หน้าต่างใน
เป็นเป็นป้ายวัดเก่าแก่ดั้งเดิมเลยค่ะ
อืมอันนี้ป้ายนี้นี่ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อจงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Back together. It's a legend from a long, long time ago. Can't document it all, it's just that old. When you get to see it, you won't believe your eyes. It's unbelievable. When you hear it, don't deny. You have to come and see it for yourself. The golden farmlands are still alive and well. When the bright light sun rays shine out, you will feel lucky that you were around. And the mixed architecture up ahead. It's been mixed throughout the time period. From through the time of every region and every culture and every myth that will be
และถ้าเลยจากวัดหน้าต่างในไปตามลำน้ำแม่น้ำน้อยนี้นะคะ ก็จะมีอยู่วัดหนึ่งค่ะ ชื่อว่าวัดช่างเหล็ก ในครั้งนั้นนะคะเขามีเรื่องเล่ากันว่ามีผีตัวหนึ่งค่ะดุร้ายมากค่ะ
อืม
ออกอาละวาดชาวบ้านก็หวาดกลัวกันทั่วเลยค่ะหลวงพ่อจงก็เลยไปปราบผีตนนั้นนะคะ
ค่ะ อุ๊ย ค่ะ
กลับมาเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าผีตนนั้นเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ และที่เราเอ่ยถึงวัดช่างเหล็กนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะคะพี่ฟ้าคุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้ามีโอกาสรายการสุวรรณภูมิโฟกัสของเราก็จะพาไปวัดช่างเหล็กเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวัดหน้าต่างในคุณผู้ชมได้ดูไปแล้วได้ฟังไปแล้วคงจะได้ทราบนะคะว่าหลวงพ่อจงกับหลวงพ่อปานท่านมีพระอุปัชฌาย์รูปเดียวกันนะคะส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนะคะสัปดาห์หน้ามาติดตามได้สำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมก็ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะและเล่าขานตำนานวีรชน ละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะติดตามรับฟังได้ตามช่องทางหน้าจอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้รายการสุวรรณภูมิโฟกัสน็อตรังสิมันต์ต้องลาไปก่อนค่ะเจอเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ